อย่าลืมนะครับ เทคนิคก็คือระยะห่างระหว่างสอง
Yes, yes,
สองเท้านะครับควรจะต้องเท่ากับ
yes, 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 yes.
ระยะของไหล่ช่วง กว้าง ของไหล่
You can move, you can play, you can play.
หรือกว้างกว่า
When you get the feeling right,
ช่วง ไหล่ ครับแล้วก็จะ ต้องขนานกัน
when you get the feeling right, you can play, you can move the power on one leg,
ไม่แบะ ออก ต้องขนาน กัน
you can move back, you play. Because it's, is in your mind,
แล้วค่อยๆย่อลงนะครับค่อยๆย่อลง
in your body, the way to move the energy.
แล้วก็หมุน เข่าเปิดออก นะครับ
You play by yourself.
แล้วก็เก็บอย่าลืมอย่าลืมเก็บก้นกบนะครับเพื่อที่จะให้กระดูกสันหลัง
Yes, yes.
จากช่วงเอวเราเนี่ยมันตรงขึ้นไปนะครับแล้วก็คอคอเนี่ยปกติเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
Try, try, try.
<laughs> เราก็ต้อง
Okay, this one
เอาคอขึ้นมาแล้วก็เก็บ
in, no, in, in, no, in, yes, yes, like this.
คางเข้า เป็นเส้น ตรง
Oh, in, this one in, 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 in. ทำได้หรือเปล่าทำได้แน่นอนนะใครบอกทำได้จริงเหรอยังมามาเทสที่นี่นะ Okay, now, where is my guy?
อ่ะโอเคครับ
Now we, we, we change a little bit.
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึง
Now this one is uh, more difficult.
อันนี้จะยากขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะตั้งใจดีๆนะครับตั้งใจดีๆ
Um, do the punch?
โอเค
Okay. So now, this one we talk about the front.
อันนี้ก็คือช่วงด้านหน้านะครับท้องด้านหน้า
Now, in this position, what we wanna do, we wanna feel the power, the chi of the partner training that pushing the body.
ด้วยท่านี้นะครับเราจะได้รู้สึกถึงพลังของคนที่อยู่ด้านหน้าเราที่กำลังตุ้ยท้องอยู่นะครับ
Now, um, the first we start with the leg, one in the front, one in, one in the back. So it's, uh, let's say, easier. Let's say.
คือถ้าตรง position ของขาเนี่ยนะครับข้างหนึ่งอยู่ข้างหน้าข้างหนึ่งก็อยู่ด้านหลังอันนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ
Okay, so the same thing now, you just sit down, relax, screw the knee out, let what you have to do, okay.
ที่ ที่เหมือนกันก็คือว่าให้ย่อเข่าลงนะครับแล้วก็หมุนเข่าเปิดออกนะครับทั้งสองข้าง
Yes. Now the thing that you have to do is you push, Now, feel. You have to feel this force. Don't try to fight. Feel the force, relax in it.
อ๋อให้แค่
Relax in it.
ให้แค่รับรู้พลังที่มันพุ่งเข้ามาแล้วก็ผ่อนคลายนะครับไม่ต้องไป ต้านคืนนะครับ
Okay, relax in it. So you tell the guy, ik,
ได้อีก
ik,
ได้อีก
ik, ma kun pun metam.
ได้อีก
So, relax. Only, only Buchai, only Buchai. Okay, punch. Hmm. Okay, so what you have to do is relax.
สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องผ่อนคลายครับ
I mean, they are men, they are strong, okay? So they don't, I don't think they play the game with me anyway, they can tell you. But if you don't relax, you don't absorb the force of them.
อ๋อถ้าหากว่าเราไม่ผ่อนคลายเนี่ยนะครับเราก็จะแบบรู้สึกว่ามันจะต้องแบบรับแรงทั้งหมด
If you fight, you lose. ninety-nine percent you lose.
ถ้าเราแบบว่าพยายามจะต้านคืนเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราไม่ชนะครับ
Now, if you relax and let go, you will always win.
และถ้าหากว่าเราผ่อนคลายนะครับแล้วก็ปล่อยมันอย่างนั้นนะครับเราก็จะสามารถชนะได้
Now, this is the body action, but in the life, this is teach you the emotional part.
อ๋อโอเค อีกทีดิ
เอาเป็นภาษาไทยดีกว่า บอกว่าเล่าใจเล่าใจตัวเองใจท่าของตัวเองเกี่ยวกับชีพลังแต่ว่านี่ที่คุณต้องเข้าใจเกี่ยวกับรู้สึกถ้ามีคนถ้ามีคนขับรถใช่ไหมปุ๊บตัดให้คุณคุณทำอะไรใช่ไหมคุณนี่ทำอะไรจดเอาปืนมาเป้งเป้งเป้งใครตายคุณอันเดียวจบแล้วถ้าคุณ relax and let go โอเคเป็นอะไรคนนี้ตัดคนนี้ตัดใช่ไหมตัดหน้าไม่เป็นไรพอไปเถอะไปใครชนะคุณไม่ต้องไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้
อ๋อ
relax and let go never mind it's gone ชนไหมไม่ชนเป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรแแต่ว่าถ้าคุณไม่ปล่อยเป็นจริงๆ
อ่าก็คือปล่อยวางครับ ถ้าเราไม่ปล่อยวางเราต้องการเอาชนะค้าคานเราจะไม่ชนะ แต่ถ้าเราปล่อยมันไปนะครับ ปล่อยวางก็คือเราชนะ
ชนะแน่นอน
ถูกต้องไหมครับ
เพราะว่าคุณกลับบ้านได้และคุณไม่มีปัญหาไม่โดนต่อยโดนยิงตำรวจตอนนี้ไม่ต้องก็จะไม่ต้องทำอะไรคุณเอาไม่เป็นไรโอเค
อ่าไม่ต้องต่อยไม่ต้องยิง
คนพูดไม่ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไป เข้าใจ <laughs> แล้วที่นี่เหมือนกันที่นี่ relax ปล่อยตัวเองไม่ต้องไม่ต้องต่อสู้กันกับใครก็ได้ไม่ต้องต่อสู้ก็ได้โอ้ thank you
ปล่อยสบายนะครับ ปล่อยตามสบายนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องไปพยายามเอาชนะค้าคานนะครับ
เข้าใจไหม Now ลองเหมือนกันเอาเพื่อนสักคน ปัดแล้วก็คุณ relax relax feel feel the force someone's push you you feel this one feel someone is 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 push relax He already not relax because he's strong here he's strong here he said, relax let it go in feel that really the punch go in relax
อ๋อไม่ต้องเกร็งท้องนะครับ
like a balloon when you balloon you remove the air out of the balloon woo, the balloon
อ๋อ โอเค
the lupong no?
One more time.
Ah, relax, relax. Now feel this one. Now I push a little bit more. Relax. A little bit more, relax. Now look at him, look. Relax. Look. Huh? <laughs> Okay, long. ไม่แก่งไม่แก่งแค่ดีเข้าใจเข้าใจ
คือเราจะเราจะรับรู้ถึงแรงจริง ๆ แต่ว่าเราไม่ต้านแค่นั้นเองแต่ถ้าเราเกร็งต่อครั้งแรกเนี่ยผมเกร็งเพราะว่าไม่รู้หลักไงครับ
ครับ This one is okay.
แต่อาจารย์เนี่ยพอเขา แตะปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ยเกร็งไม่ได้
About the feet ไม่เป็นไรนะ แค่แค่แค่ open the leg, relax.
นะครับ พอเราไม่เกร็งปุ๊บเนี่ยก็ปล่อยปล่อยให้อาจารย์แบบว่า
Yeah, one straight, one forty-five degree, a little bit.
ใส่แรงมา ตามสบาย นะครับ เราก็ อยู่ใน position
Long, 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 long.
มันมันจะเห็นมันจะรู้ถึงถึงแรงอะครับ แต่ไม่เจ็บครับ มันจะรู้ถึงว่ามันมีแรง มันมีแรงอัดเข้ามาแต่ว่าเราไม่เจ็บ
Yeah, that's good. Relax. Relax. บางเวลาหายใจเข้าหายใจออก relax. The Mickey Mouse uh, ลูกโป่ง Woo. Mm. Now do like this. ถ้าทำแบบนี้มายากมากกว่าโอเคตอนนี้ผมโชว์แต่ว่าถ้าทำแบบนี้มายากมากกว่า ถ้า ถ้าทำแบบนี้ตรงนี้มายากมากกว่าเพราะว่า the the the, the base ที่คุณยืนใช่ไหมมีแค่เท้าของคุณโอ้เข้าใจไหมตรงนี้หนึ่งด้านหน้าหนึ่งด้านหลัง อืม แล้วเวลาดังดัง now ดูที่นี่ไม่ใช่แบบนี้นะเป็นไหมไม่ใช่ relax go in relax you see in in relax ถ้าถ้าไม่ relax มันไม่ no
เท่ากับว่าน้ำหนักตัวน้ำหนักตัวเรา
ใช่อยู่นี่นะ
ก็ค้ำน้ำหนักตัวเราอยู่
ใช่อยู่นี่แหละ
รู้สึกจะล่วงกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
โอเคเข้าใจแล้วทุกคนเหนื่อยไม่เป็นไรสุดท้ายลองดู
สุดท้ายนะครับลองดู
ลองดูอันนี้การบ้านนะ
อ่าเอาไปเป็นการบ้าน
ไปฝึกที่บ้าน อันนี้ไปฝึกที่บ้านอันนี้ยากโอเคอันนี้ยาก
อันนี้ยากละนะครับอันนี้ค่อนข้างยาก
More we go up and more it's difficult. Okay, because uh, the
ยิ่งฝึกก็จะยิ่ง ยากนะครับ
if someone push your head, it's difficult because all your body have to hold it, okay? So now we stop, uh, today we stop here in the Tantien.
อ่าโอเควันนี้ก็คือจริงๆแล้วถ้าจะผลักหัวเนี่ยนะครับมันก็คงจะแบบว่าอันตราย <laughs> หยุดอยู่แค่นี้นะครับ
Okay, so now what after this one, what we do now is with the leg like before.
อ่าทำท่าผ่อนคลายนะครับยืนยืนท่าผ่อนคลายเหมือนตอนแรกนะครับ
อันนี้ยากเพราะว่าที่ยืนของคุณมีแค่นี่
ที่ยากก็คือที่ยืนของเราเนี่ย
อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็ก It's only your foot. You you can stand only your foot, right? This you have a big base. You can move. Here you have no space.
อ๋ออันนี้ก็คือว่าอ่ามันจะไม่มั่นคงเท่ากับยืนท่าอย่างนี้นะครับเพราะอย่างนี้เราสามารถที่จะเคลื่อนไหว ไปมาได้
I mean, this one, you can use the backside leg to use a power, like when you push someone. Now, this one, you have it or you don't have it. ไม่มีอะไรอีกเข้าใจเอาสองชี้ที่พื้นหรือไม่เข้าใจแต่ว่าต้องต้องฝึกโอเค Now, I need the same. Need the same.
อ๋ออันนี้ที่ที่ยากกว่าเพราะว่ามันมันไม่เหมือนกับการยืนอย่างนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้ทำเหมือนเดิม
Okay, um, now you will try. Now the same thing, you push, push. Same thing. You relax, absorb the force. Push,
อ่าแล้วก็รับรับพลังเข้าไอ้รับแรงเข้าไป
push, push. Now, if I try to fight, ถ้าผมอยากสู้ push more. Uh, look, uh, gone. ถ้าผมอยากสู้
อ๋อ ถ้าเราพยายามที่จะต้านนะครับเราก็จะยืนได้ไม่มั่นคงแต่ถ้าเราพยายามผ่อนคลายเนี่ยเราจะมั่นคงมากกว่า
Okay. Push.
So what you do, you just relax. You just relax. If I don't relax, I will be like, <sighs> เหนื่อยใช่ไหม I'm really normal.
ก็คือให้ปล่อย วางผ่อนคลาย
Thank you for the massage. Thank you for นวด
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับดีดีดี
ยินดีครับ
<laughs> So,
อาจารย์ก็บอกว่าขอบคุณที่นวดให้เขา
okay, now try this one. This is the last. So you can try
ลอง ดูนะครับ
and you will see that it is difficult anyway.
แต่ว่าจะยากจะยากกว่าเดิมนะครับจะยากกว่าทั้งหมดสองท่าที่ผ่านมา เพราะว่าท่าแรกนี่เราผลักตะโพกใช่ไหมครับเรายืนอย่างนี้แล้วผลักตะโพกใช่ไหมครับพอท่าที่สองผลักตรงท้องเนี่ยเรายืนอย่างมั่นคงอย่างนี้ใช่ป่ะแต่คราวนี้เนี่ยให้ผลักที่ท้องเหมือนกันแต่ยืนท่านี้ปกติเนี่ยเราจะเสียศูนย์ได้ได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้อง ผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายแล้วก็พยายามปัก พลังชี่ของเราลงไปบนพื้นนะครับถ้าเราพยายามต่อต้านปุ๊บเราจะเซ เสียหลักนะครับลองดูอาจารย์ก็ให้ลองลองดูครับ
ลองดูลองดูลองดู
ท่านี้คือยากกว่านะครับยากกว่า
No, leg <clears throat> ขา ตรง ตรงแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ อืม Push. I know. <laughs> You don't believe what I said? <laughs> Okay, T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  ที่ Okay, ดังปุ๊บ
ใช่นี่อ่านอันนี้มอง